เอาข้างหลังเจอแล้ว
Bullshit and party and bullshit some more. All we do is bullshit and party around the globe on world tour. That's that bullshit. Let's party. That's that bullshit. Let's party. All we do is bullshit and party and bullshit some more. All we do is bullshit and party around the globe on world tour. That's that bullshit. Let's party. That's that bullshit. Let's party.
ครับ แหมข้างนอกอารมณ์ตลอด แหมคิดถึงก็บอกนี่ <laughs> มาจังหวะนี้แล้วยิงโอ้โห
Bullshit and party and bullshit some more. All we do is bullshit and party around the globe on world tour. That's that bullshit. Let's party. That's that bullshit. Let's party.
มา ไหลมา โทระ มาที่เม้ง เป้เป้เป้โอ้เข้ากันเลยแล้วแหมฟาวด้านหลังฮะ เกเรฮะ โหเบอร์สี่เล่นเกเรมากของผงาด ยิงลูกนี้โอ้โหเข้ามาหลังเลยฮะ ทำไมวะ แหมจานหมีรีบวะแทงไปแล้วร้อยวะเดี๋ยวเขาไปแทงไปแล้วร้อยต่อฮะ โอ้ชีวิตดูวุ่นวายฮะชีวิต ยกมาจังหวะนี้แล้วมัน แล้วทันวะโอ้โหเตะบอลทิ้งฮะเก๋าฮะตัวนี้ ทุ่มมาแบงค์ แบงค์พลิกแบงค์ไปเองแบงค์จะไปต่อไอ้ด้านหลังระวังฮะ ฟามาเข้าหลังฮะขอโทษด้วยฮะ เล่นได้ฮะ ใคร ยิงลูกนี้เตะทุกเสาตัวฮะ โอ้โห แม่อาจารย์จิ๊บแม่เดี๋ยวยิงครับวันนี้ โอ้โหแมตช์แรกเล่นเหมือนไม่มีใจฮะโอ้โหคนไกลใครก็ลืมฮะ
ไปเลยลงไปเลยลงไปเลย
มาเปิดมา ลูกนี้ติดอยู่ที่แบงค์แบงค์บอลเล่ลูกนี้โอ้ยดีฮะ โอ้โหเปลี่ยนตัวภาระออกนะตอนนี้ครับงาน ไอ้อ้วนเยอะเนี่ย เร็ว เร็ว
ว่า
ข้างประตู หมาพังอาจแล้วลูกนี้เนี่ยไปไม่ได้
ขามึงเจ็บมึงก็ยังเดินเนาะ
ฝั่งนู้นดูดีนะมันอาจจะเป็นหลุมหน่อยๆนะเนื่องจากอาจารย์ผม ไม่ค่อยวิ่งนะยืนนานมันอาจจะเป็นหลุมหน่อยๆนะระวังล้มด้วยนะ ยิงลูกนี้โอ้โหเข้าทางหลังไปฮะ มา จานเด่น มาเม้ง เม้งเปิดมาแบงค์ แบงค์ไหลมาพี่เด่น เด่นเปิดมาเม้งเฮ้ยเป้ เป้ไง เปิดมาปาล์ม ปาล์มไหลมาเป้ เป้มาเม้ง แหมเขาขาดีนะ เปิดมาพี่เด่นมาเม้งเบิร์นมาพี่เด่นไหลมาแบงค์แบงค์ของไปได้จังหวะนี้มุมแคบแล้วเปิดทางออกมาพี่จิ๊บโอ้โห พี่จิ๊บเป็นดีจริงฮะ โอ้โห สุดยอดนะ แหม ถ้าดีขนาดนี้เมื่อกี้โนซุปไม่น่าแพ้นะ แหม คนไกลใครก็ลืมฮะ ผมบอกผู้สาวตัวนี้ดีมากนะของด้านผงาด โอ้โหนี่ก็ส่งจังเลย พี่จี๊บผมไม่ได้อยากเล่นนะพี่ตึกแม่งส่งไม่พักเลย มาวนอยู่ปาล์ม ปาล์มจะวนแล้วโดนตัดออกหลัง ส่งแล้วพอแล้ว ได้ มาเม้งเป้เอ้าไม่ได้ฮะโทษทีฮะ พี่เดนแทงมาเป้พลิกเอ้าแล้วล้มไหมฮะแต่เข้าในโดนเคลียร์ไปก่อนนะ เปิดมาแบงค์พลิกอยู่แล้วออกข้างแล้ว พี่บอกเลยถามให้ เอาแล้วโดนตัดได้ผงาดจับสวนนะขวาทางซ้ายดีดมาวันนี้รับลอดขาเข้าเอาไม่เข้า วางเร็วมาเอาไม่ดีโดนตัดมาได้แล้วไหลมาเป้ เป้มาด้านซ้ายแบงค์แบงค์ยังไง มาที่เม้ง เม้ง เหน่งแทงมาปาล์มไหลมาด้านขวาพี่เด่นเบิ้ลมาปาล์มปาล์มแตะ แล้วโดนสะกิดออกข้างไหมฮะ
Going hazy.
เปิดมาเคลียร์ก่อนนะแล้วยิงลูกนี้ คู่ต่อไปนะมอนเตอร์ป่ะจะเจอไอสมาร์ทแล้ว เนื่องจากมอนเตอร์บอกว่าเตะสนามนู้นไม่ชนะขอเตะสนามนี้ฮะ <laughs> แล้วลูกนี้ โอ้โหยังไงฮะ เอาบอกเองฮะ
เตียให้เสียงหน่อย ไอเราเอาเสื้ออย่าง
มาไหลมาทางขวา เปิดมา ดึงอยู่ เฮ้ยเราไปไหนวะ
ไปพี่เบียร์
พี่ขวัญเปิดมาพี่บอลบอลยังไงยกมา ทางซ้ายฮะ แหม เบิร์ดมา หลอกเข้าในเข้าซ้ายแล้วไม่ฝันแล้วฉีดยาลูกนี้แล้วเรียบร้อยแล้วโอ้โห ยิงดีฮะ ต้องชมพี่ขวัญนะที่ไม่มีส่วนร่วม เปิดมาเม้ง เม้งยังไงแทงมาปาล์มปาล์มโดนสกัดไว้แล้วยังได้อยู่ปาล์มเปิดมาลูกนี้โอ้ยไม่ดีฮะ
แบงชาโดจิโกสามช่า
เล่นเร็วมาโอ้โหออกบอลอย่างดีอะตัวนี้โอ้โหสุดยอดจริงฮะ ยกมาเปิดตรงกลางเบิร์นมาสวยสิบเจ็ดจับได้เข้าแม่มันบอลมันติดขาเหยียบมาลูกนี้ ระวังด้วยฮะ โดนแย่แล้วกลับไปได้ คุกมา เปิดมาลูกนี้ ยิงลูกนี้ติดนะ โหอยู่เม้งเปิดมาเป้เป้โดนสกัดไว้ได้อาจะโดนสวนพังงาดโยกมาลูกนี้ติดแล้วเอ้าสนามข้างลื่นนะใจเย็นนะเม้งเม้ง เม้งไหลมาทางขวา เลือกพี่เด่น มาทางขวาแล้วเปิดมาตรงนี้ติดนะ ยกมาจังหวะนี้มงสกัดไม่ได้พังงาดอ้าวเข้าทางของโทรายิงนี่ผู้ประตูปาดทิ้งไปได้ฮะ โอ้โหเหนียวยิงครับผู้สาวตัวนี้ โอ้โหประตูตัวนี้ เอาผู้สาวตัวสไลด์ดักไม่ได้ฮะ ผมพูดเลยนะสิ่งที่ผมพูดทุกอย่างนะพี่ตึงเป็นคนส่งมานะพี่จิ๊บ ลูกอะไรลูกทุ่มฮะ เด่นนะ พี่ มา
ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องเดินไปไม่ต้องเดินไป
ไหลทางขวา เปิดมาเรื่อยๆติด เมกเป้เป้หมุนอยู่ แล้ววันสุดท้ายโดนอะไรออกฮะ โดนโทราออกฮะ ขาดพุ่งมาตรงกลางพี่ขวัญยิงลูกนี้โอ้โห เดี๋ยวไปพุ่งออกหน้าโทระเปลี่ยนตัวนะเปลี่ยนตัวนะ พุ่งมาปาบปาบไปแล้วส่งมายี่สิบแปด ไหลไปทางซ้าย ต่อต้นมาแล้วยิงลูกนี้โอ้โหผ่านหน้าปากประตูออกหลังไปฮะ มาระวังนะพี่ขวัญเปิดมาโอ้โหจังหวะนี้ออกข้างไปแล้วฮะ เปิดมา แล้ว พี่จิ๊บเคลียร์โอ้โหเป็นดีจริงฮะ เฮ้ย มา เม้ง มาอาจารย์หมี เปิดมา สี่ตรงนี้ไม่ดีฮะเด่นเปิดมา ปาล์ม ไหล สู้ได้ถ้าใจเราสู้ มาทางที่เซนเตอร์เหลือมัน เป็นผงาดนำอยู่สี่หนึ่งแล้วตอนนี้เหลือมานาทีเศษนะพลิกมาลูกนี้แล้วจะเนี่ยโดนเคลียร์มาก่อนพักอก เส้นตรงหลังอะ มาผงาดผงาดเข้าขวาแล้วยิงนี่ฉลับละ ฉลับฮะ เปลี่ยนตัว ยกมาจังหวะนี้มง แบงค์ แบงค์มาตรงกลางเม้ง เม้งเปิดมาทางขวา ดึงอยู่ดีดมาแล้วโดนกลับไม่ได้ บอล เอาไม่ได้ เปิดลูกนี้เขียวได้ระวังกันด้วยนะ
ชาโด
แล้วพี่บอลคืนมาที่ผู้รักษาประตูพี่กิ๊ฟเล่นดีเงี้ยตรงนี้โอ้โห ผมชอบมากตรงนี้ โอ้โห เปิดได้ เถาะลูกนี้อ้าวมานพ มานพโดดชนจากด้านหลังแล้วได้ฟาวล์ ไอ้มึงเลือกตัวถูกตัวแล้วไอ้ นี่ฮะ เตะยิงลูกนี้แล้วโอ้โหเตะไปฮะ ผู้รักษาประตูผงาดที่ช่วยได้เยอะวันนี้ เฉียบ เปิดมา ยิงลูกนี้แล้วออกหลังฮะ จิ๊บยกยาวๆมา กระโดดมาตรงกลางสิบเอ็ด เปิดมาจังหวะนี้ ยกมา บอลลงได้พี่บอล ไหลมาพี่บอล พี่บอลเปิดมา <laughs> ไม่รู้นะออกข้างเองนะ
ชาโดจิ๊กโก๋สามช่า
คู่ต่อไปนะไอสมาร์ทกับมอนเตอร์มาแล้วเปลี่ยนชุดรอเลยนะ อ่า นพดลนะ เอาเปิดไม่ดีแล้วโดนตัดไว้วันนี้ ยังได้อยู่มาที่ผงาอ้าววนไปไหนอาจารย์ โอ้โห ตัวนี้โอ้ตั้งรับไกลกันนะจ๊ะโอ้ตัวนี้ ผมชอบมากครับตัวนี้ ผมบอกเลย โอ้โหยิ่งเล่นยิ่งดีฮะ แล้วฟาวด้านหลังฮะ โอ้ยผู้สาตัวนี้ฮะแหมผิวเงี้ย ใครใครจะเซ็นบอกได้นะค่าตัวต้องตามถุงนะ อ่า เดินมา วนอยู่เอ้าแล้วเนี่ยได้แล้วผงาแทงตรงกลางระวังด้วยด้านหลังไม่ฟาวแล้วนะ เปิดมางัดมาจังหวะนี้แล้วทันนะ พี่จิ๊บ อ้าวแล้วโดนแย่งไปยิงเรียบร้อยฮะ ไล่มาสองต่อสี่ฮะ เปิดมาผงาดตามที่เซนเตอร์ ไปแบบด้านซ้ายฮะเปิดเปลี่ยนมาพี่หวานยังไง ยกมาจังหวะนี้แล้วโมงไม่ได้ ออกข้างมา แล้วหมดแล้วการแข่งขันแน่ขอบ